ไป
เพราะว่าบุฟเฟ่ที่นี่ถือว่าใช้ได้
เต้าหู้
มาดูน้องต้นกินโชว์กันนะฮะ
มากๆอ่าบุฟเฟ่ที่นี่อร่อยมาก
นี่เนื้อนะฮะ มาเข้าไปเลย
ดึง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 
เออได้สะบัดหมดละ
เออ
เอไซอะเอไฟอะเอไฟ
จัดไปจัดไป
อ่าอ่าโอเคโอเค
แนวแซ่บ
อ่ามากเข้าไป
มาบเข้าไป มาบเข้าไป กินได้ไง
อันนี้ก็เฝ้ามาก
อืม
ร้อนด้วยเหรอเปล่าเขาด้วยของสดๆเลยนะเนี่ย
เนื้อนะคะนี่
อืม ใช่เนื้อ
มันเต้าหู้ด้วย
เนื้อไข่ดาวนะฮะเขาเรียกว่าเนื้อไข่ไข่ดาว
เนื้อ เต้าหู้ เต้าหู้ด้วย
เออเต้าหู้เต้าหู้นิ่มมากไหม
อืม
อร่อยเนาะ เออ
หู้นิ่มอยู่
คือรสคือร้านนี้เขาอร่อยมากอ่ะชอบอ่ะ
อันนี้ปลาหรือออสการ์นี่
ใช่ใช่ปลาดิบ
全部都係霸，除咗
โอ
เออให้เห็น้
蝦。
จะ
ดูไหปลา
ปลาดิบ
หมดไหมเนี่ย อืม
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 ร้อนเหรอ
ผู้คนหลั่งไหลเข้ามา
นิ่มใช่ไหม
ไม่
นิ่มเนาะ
เอาแล้วพอดี
บุฟเฟ่ต์
อืม เอาคลิปหนึ่งเลยเนี่ยสามนาที
อืม
อ่าโอ้ผักเนาะเอ้ย
มึงโฟกัสเลยนะแล้วก็ทำก็มึงโฟกัสเหรอ
อ่ะ สวัสดีครับพบกับต้น เอส เอ็ม
อืม
โอ้ย
<laughs>
อ้ามอ้าม
จัดไป
ไปครับ
อ้าม อืม
อืม
สายอยู่สายกินต้องมาแล้วฮะ
แมนไอเรานี่จอดแล้ว
ลมก็พองก็หลาย
อืมเว่าหลายแล้วเนาะเบิ่งผู้ใดคือบ่กินของไว้จัดซะหน่อยละ
ขอบคุณคุณแม่ครับที่พามากินครับ
อืม
อืม
กินให้คุ้มแบบนี้แล้วมา
พอกินกินเนื้อได้นะ
จับอีกละจับอีกละ
อ๋อจับเฉยๆยังไม่หมดนี่ไงคลิปเฉยๆ
อืม
อ่ะตุ้มใจได้นะ
เอามาวางนี่มันต้องไปจับอยู่ตรงโน้นน่ะ
ร้อนนะต้น
ร้อนระวัง
พอกิน
อร่อย
เอาใกล้ยังไม่กินปลาดิบ
น้ำซุปเขาเข้มข้น 好，มา 好正。
มันหลอกมันหลอกมันเขาเล่นกีฬาเขากินไม่ได้เยอะนะ
ฮะ
มาก็กินเอากินเอาเนาะ
ใครอ่ะ
นั่นแหละไอ้ตัวเล็กมันนั่นแหละ
อืม
โอ้
แซ่บๆอ่าคือจะไม่พลาดนะคะคือให้ดูอรรถรสในการกินของ
น้องต้น
ของคนโชว์ให้กินอ่าต้น อ่า
ไปครับ
อ่าเนื้อน่ะ นั่นแหละ
เอาโตครับไปครับร้อนๆเลย
ระวังระวังมันร้อน อ่า อ่าโอเคทีนี้ ลา เอฟ ซี ก่อน อ่าลาทุกคนก่อนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวใบกล้องนี้ด้วย
บ๊ายบายครับ
ไปครับโอเคครับ
สองช่องทีเดียว
อร่อยมาก <laughs>
มุมรอ นะฮะ สั่งมาเต็มพี่น้องเอ้ยมันมาเรื่อยๆนะฮะ
อันนี้กินให้หมดเลยนะนี่น่ะ
โอเคครับ